สวัสดีค่ะ สวัสดีราศีกรกฎค่ะ วันนี้ FC ที่บุ๊กมาเปิดไพ่ส่วนตัวเป็น FC ราศีกรกฎ2ท่านนะคะ นางฟ้าเลยคิดว่า อุ๊ย เราไม่ได้ทำความรักของแต่ละเดือนราศีกรกฎเลยส่วนมากจะไปทำพิจิก จัดให้ละกันนะ มาดูกันนะคะว่าความรักนะคะ 1-31 ตุลาคมของชาวราศีกรกฎนั้นจะเป็นเช่นไร จะมีใครเข้ามาเขย่าสั่นสะเทือนหัวใจคุณเรื่องใดบ้าง แนวโน้มความสัมพันธ์บริบทในการอ่านไพ่ของนางฟ้า รับแต่พลังงานบวกดีนะคะ ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ อ่านกันไปทีละใบใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ดูซิ 1-31 ตุลาคมนี้มาช้ายังดีกว่าไม่มานะกรกฎ ความรักของคุณเป็นเช่นไร ว้าว 7 ดาบ มีความลับอะไรอยากจะบอกนางฟ้าล่ะคะ ใครบางคนนะคะอยากเปิดเผยความรู้สึกที่เก็บไว้มีต่อคุณ อยากจะบอกคุณว่าทุกสิ่งเรื่องทุกสิ่งระหว่างเรานั้นเนี่ย รู้กันสองคนรักกันสองคนได้ไหม เป็นรักในความลับหรือเปล่าคะ คุณมี passion กับใครสักคนหนึ่งที่เขายังไม่สามารถเปิดตัวเปิดใจหรือว่า ร้องไห้แหกกระเชิงบอกใครได้ว่าคบกับคุณดีลกับคุณหรือเปล่า มันเลยเป็นสภาวะที่ชาวราศีกรกฎอาจจะต้องตัดสินใจ ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะ พลังงานของคุณตอนนี้เหมือนกำลังจะ ไปต่อหรือพอแค่นี้กับใครสักคนหรือเรื่องบางเรื่องในเดือนตุลานี้นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีความสุข อยู่ตรงนี้แล้วมัน <coughs> toxic ปวดใจ เสียความรู้สึกเสียอารมณ์ เสียพลังงาน คุณจะไปดีกว่า แต่ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นที่ดีลกับคุณ มันเป็นเหมือนสภาวะที่แบบ เธออย่าเพิ่งไปได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยมือได้ไหม เธออย่าฟังใคร อย่าสนใจคนอื่นได้ไหม สนใจแค่เรากับเธอได้หรือเปล่า ให้โอกาสเราได้ไหมนะคะ ใครบางคน แม้ว่าเขากับคุณจะรักกันสองคน รู้กันสองคนเป็นรักในความลับ บอกใครไม่ได้ แต่เขาอยากบอกว่าเขาไม่เคยแคร์ใครง้อใคร แล้วก็ยอมใครเท่ากับคุณเลยนะคะ เวลาว่างของเขา เขาก็จะแบบ อ้อนคุณ มาหาคุณ มาเจอคุณ ขอความรู้สึกดีๆจากคุณ แต่บางทีมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกงอนเบื่อเซ็ง และมันทำให้คุณไม่อยากไปต่อ เขาอยากบอกว่ารออีกนิดนะจ๊ะคนดี อีกนิดเดียว อีกไม่นานหรอก 7 เดือน 7 วัน โอ้ 7 เดือนนานไปนะ เลิกไปเถอะ ถ้าจะแบบให้รอ 7 เดือน อาจจะแบบ 7 วัน หรือภายใน 7 สัปดาห์ 7 สัปดาห์นะ ก็ยังพอรอไหวอะเนาะ เดือนกว่าได้นะคะ เขายังบอกว่า เดือน2เดือนนี้รอได้ไหมเราจะให้คำตอบที่ชัดเจนกับเธอตอนนี้เรามีความสุขอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปก่อนจับมือมีกันและกันได้ไหมคุณกับเขาอาจจะมีเลข7ในความสัมพันธ์นะคะคุณกับเขาอาจจะแบบว่าเพิ่งจะงอนกันทะเลาะกันมาเมื่อวันที่7ตุลานี้หรือเปล่าเขาเลยอยากให้คุณใจร่มๆใจเย็นๆความเสน่หาความลึกซึ้งความเป็นของกันและกันเนี่ยมันมีความสุขมากพอแล้วไม่ต้องบอกใครหรอกนะคะใช่มันอาจจะดูเห็นแก่ตัวมันอาจจะดูแย่ถ้าหากว่าแบบต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปแต่เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณหรือคุณทำกับเขาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากข้างในไม่ได้เฟกไม่ได้ปลอมนะคะก็อย่างที่บอกอะแม้ว่ามันจะเป็นรักในความลับมีบางสิ่งที่บอกใครไม่ได้แต่ว่าเราสองคนรู้กันว่าฉันรักเธอเธอรักฉันหรือเปล่านะคะประมาณนี้เลยนี่ไพ่ใบแรกออกมาก็ดราม่าเลยนะคะราศีกรกฎไปต่อค่ะ <coughs> ความรักราศีกรกฎ 1-31 ตุลาคมนี้อาจจะมีพลังงานของใครบางคนนะคะลมเมถุนตุลกุมอยากง้อขอโทษขอโอกาสคุณขอโอกาสคุณอยากให้คุณหันมาไม่เชิดใส่เขาไม่หมางเมินเขา ทุกๆครั้งที่คุณเงียบคุณเรียกร้อง คุณอาจจะขอ คอมมิตเมนต์ขอสถานะขอหลายสิ่งหลายอย่างเขารู้หมดค่ะเขาก็อยากให้แต่ถ้ามันยังให้ไม่ได้เขาอยากให้คุณแบบ อดทนรอฉันนิดนึงนะอดทนคุณกับเขานะคะอาจจะทะเลาะกันหยุมหัวกันงอนกันมาหลายรอบ move on เป็นวงกลมสุดท้ายพอเขามาง้อคุณก็ใจอ่อนให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์แต่วันเนี้ยเดือนเนี้ยเวลาเนี้ย ชั่วโมงเนี้ยตุลาคมเนี้ยเหมือนคุณแบบพอแล้วอะนางฟ้าไม่โอเคไม่มีความสุขเลยอะรักในความลับอะมันเป็นอะไรที่แบบ toxic อะชีวิตเราดีอยู่แล้วทำไมเราต้องนำพาเรื่องราว toxic ให้ตัวเองเจ็บไหมมันก็เจ็บแหละแต่ว่าแบบถ้าจบแล้วมันเจ็บแต่จบมันดีกว่าไหมตัวตนของคุณเหมือนปิดกั้นพยายามที่จะแบบปิดหูปิดตาไม่อยากรับรู้ไม่อยากสนใจแต่เขาคนนั้นนะคะก็หาวิธีง้อขอโทษขอโอกาส Queen of Swords หันมาหน่อยนะรับสายสิดีกันนะเราแคร์เธอนะเธออย่าทิ้งเรานะพยายามมากคนคนนั้นพยายามที่จะแบบมีคุณแล้วก็ให้คุณยอมให้โอกาสเขาแต่ตัวตนของคุณนางฟ้ามองว่าตอนนี้เหมือนคุณแบบ พร้อมที่จะทิ้งทุกสิ่งอย่างลงแม่น้ำแล้วคุณนั่งอยู่ริมแม่น้ำ คือคุณมอง ปล่อยวางแสงลมและสายลมและแสงแดดอะไรที่มันเหนื่อยมันต้องไม่ใช่อะไรที่มันใช่มันต้องไม่เหนื่อย คล้ายๆว่าคุณอาจจะเข้าไปฟังช่องอ่านไพ่ช่องนั้นช่องนี้ทุกคนอาจจะบอกให้คุณ move on ปล่อยคนนี้ไปมันเป็นเหมือนแบบ วิบากกรรมสภาวะของเจ้ากรรมนายเวรมากกว่า soulmate twin flame แต่ทุกๆครั้งคุณก็ใจอ่อนเสมอเวลาที่เขาง้อขอโอกาสขอโทษโทรหาไลน์หา งอนไป7ชั่วโมง งอนไป7นาที พอเขาไลน์เด้งมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 4 5 6 ข้อความคุณอ่านแล้วคุณก็แบบใจอ่อน มันก็เป็นแบบนี้ตลอดนะคะ นี่คือความรักในเดือนตุลาของคุณนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้เดี๋ยวเราดูกันค่ะ ใครบางคนจะไม่ยอมปล่อยคุณ ใครบางคนแม้ว่าเขาจะเป็นรักในความลับ แม้ว่าเขาต้องหลบซ่อนไม่บอกใคร แต่เขาก็รู้ว่าเขากับคุณเนี่ยเปิดใจอ้าแขนรับมีกันและกัน คล้ายๆว่าผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 17 12 16 คนนี้นะคะ 17 12 16 คนนี้เนี่ย พลังงานของเขามันเหมือนแบบ เหมือนปิดหูปิดตา ไม่ฟังคนรอบข้าง ไม่ฟังเสียงเตือน หรือไม่ฟังการบอกเลิกขอเลิกจากคุณ แต่เขาปิดหูปิดตา รักรักรัก ง้อง้อง้อ ทำทุกสิ่งอย่างให้มันเกิดขึ้นจริง และมันก็ทำได้เสมอมา การ move on ของเขา คุณอาจจะ move on ปล่อยขอเลิก แต่เขาก็มาง้อมาเคาะประตู ทักหาโทรหา แล้วสุดท้ายก็กลับมาเป็น มันเป็นวงจรโคจรที่มันค่อนข้างที่จะแบบ toxic สำหรับคุณน่ะนะคะ ไปต่อค่ะ ขอ2ใบ King of Pentacles ถ้าไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถายอมที่จะหัวจะปวด คือไพ่คิงใบนี้ออกมา <coughs> คุณอาจจะคบกับคนที่ เอาตรงๆนะ เขาอาจจะยังไม่จบกับคนเก่าแฟนเก่า มีสภาวะของสัญญา สายสัญญากันเรื่องธุรกิจการงานการเงิน หรืออาจจะอยู่บ้านเดียวกัน แต่ก็แบบอยู่เพื่อลูกเพื่อสังคมใดๆก็ว่าไป คุณอาจจะเป็นคนในความลับ หรือเขาอาจจะเป็นคนในความลับของคุณ แต่ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ยอมคุณหมดทั้งหัวใจนะคะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต อยากประเคน อยากมอบความสุข อยากซื้อบ้านซื้อรถทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้คุณแบบเข้าใจเขา กรกฎคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากบอกว่าเคารพการตัดสินใจของคุณค่ะ ถ้าคุณรักเขาและคิดว่ามันอรุ่มอร่วย สามารถไปต่อได้ ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจ แต่ถ้าคุณหมดรัก คุณเหนื่อย คุณไม่อยากไปต่อ ในอนาคตอาจจะมีใครบางคน เป็นคนใจดีใจบุญสายเปย์เข้ามา support offer แทนผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ได้นะคะ ชีวิตคุณน่ะ คนราศีกรกฎเป็นคนที่เวลาที่มี passion หรือว่ามีแฟนส่วนมากเขาจะเป็นระดับ king ระดับ queen คือรวย โปรไฟล์ดี มีตังค์ บางคนก็มีเมีย มีสามี บางคนก็แบบว่าไม่จบกับแฟนเก่า สัญญาหย่าร้างยังไม่เคลียร์ ส่วนมากมันจะเป็นแบบเนี้ย คนแบบเนี้ยจะเข้ามาในชีวิตคุณ และนิสัยของราศีกรกฎก็เป็นคนที่แบบพยายามนะที่จะระแวงระวังตัวอย่างดี แต่สุดท้ายมันก็โบ๊ะบ๊ะโป๊ะเชะนะคะ คือแบบทุกคนเข้ามาเพราะอยากมีคุณ ทุกคนเข้ามาเพราะว่าอยากได้คุณก็เลยต้องโกหกหลอกลวงว่าไม่มีใครจบแล้วอยู่บ้านเดียวกันก็ไม่ได้ แยกห้องนอนอะไรก็ว่าไป แต่ตอนนี้มันทำให้คุณรู้สึกแบบ แหมนางฟ้าพูดมาขนาดเนี้ยบล็อกเลยเลิกเลยพอรอคนใหม่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น ก็ต้องดูต่อไปว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า ว่าเขาจะแบบเอาสัญญาเลิกลาหย่าร้างหรือ move on ออกมาจากที่ตรงนั้นได้หรือเปล่า เพราะว่าแผนของเขาคนรวยคนหนึ่งคนเนี้ย King of Pentacles คนเนี้ยเขาส่องเขามองแล้วเขาก็วางแผนที่จะแบบสร้างอนาคตไปกับคุณนะคะ เขาอาจจะเกิดปีจอได้ ปีจอปีระกาได้ เขารักคุณค่ะ เขายอมที่จะแบบให้ทุกสิ่งอย่างมัน toxic มันปวดหัวอยู่ฝั่งเขา หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่ได้เล่าไม่ได้บอกคุณ แต่คุณก็ไปรู้ความลับรู้ความจริงมา คือเขาไม่มีอะไรจะโต้แย้งหรือเถียงคุณนะคะ เถียงไม่ขึ้นเพราะว่าสิ่งที่คุณรู้มันก็เป็นเช่นนั้น แต่ตอนนี้เขาอยากให้คุณใจร่มๆ เขามีแผนที่จะง้อขอโอกาสขอโทษ แล้วก็อยากจะ support offer นะคะ แต่ถ้าคุณแบบไม่เอาพอแล้ว เบื่อเซ็งเหนื่อย อยากได้อะไรที่มันง่ายๆ ชิลๆแบบรักกันเปิดเผยเปิดตัว ก็ อยู่ที่เซนส์ของคุณเลยว่าจะปล่อยหรือไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะโสดเมื่อไหร่ โสดอีก 3 วันอีก 3 ชั่วโมง อีก 3 เดือนข้างหน้าก็จะมีป๋าสปอร์ตใจดีซอสสปอร์ตใจดีเข้ามา support offer คุณแน่นอน เพราะว่าดวงของคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยเป็นดวงเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ใครได้รู้จักคุณก็อยากจะเปย์ประเคนทุ่มเทให้คุณนะคะ ส่วนมากจะเป็นคนหน้าตาดีฐานะดีมีชื่อเสียงมีบริวารเข้ามาคลั่งรักคลั่งไคล้ราศีกรกฎเสมอๆนะคะ เลิศมากแม่ ไปต่อค่ะ 2 ใบค่ะ ความรักราศีกรกฎดูสิ เธอเป็น The Empress นะ เธอจะสนใจยายเล่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่าคุณไม่ต้องห่วงเลย ถ้าคุณ move on จากความพลังงาน toxic นะคะ คุณจะเจอคนใจดีสายบุญสายเปย์เข้ามา ประเคนความสุข ประเคนความรักให้คุณ หรือเขาอาจจะเข้ามาแล้ว แต่คุณไม่ได้บอกผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ได้ มันเหมือนแบบ เอ๊ยยังไงยังไง กลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนมีคนใหม่เข้ามาจีบคุณ แต่คุณกำลังที่จะวางแผนตัดอีกคนนึงหรือเปล่า เพราะว่าพลังงาน The Empress ของคุณน่ะ ใครได้อยู่ใกล้ๆคุณเขาก็ตกหลุมรักซีโรราบให้คุณ ราศีกรกฎเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีเสน่ห์มากๆ ใส่ใจเอาใจมี feminine ของความเป็นแม่ ความอบอุ่นละมุนอ่อนโยนของคุณมันทำถึงค่ะ มันทำให้คนเก่าคนใหม่ว้าวุ่นร้อนใจอยากจะแบบเอาชนะพิชิตใจคุณ ถ้าคนเก่าเขายังมีสัญญาไม่เลิกลาไม่จบกับแฟนเก่านู่นนี่นั่น เขาก็จะพยายามที่จะแบบทำทุกสิ่งอย่างให้เคลียร์เพื่อให้คุณสบายใจ แต่ถ้าเป็นคนใหม่นะเจอคุณปุ๊บนะบอกเลยค่ะ พร้อมเปย์พร้อมโอน Love at first sight มองละ มองเงินในบัญชี มองทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารละ จะเปย์ราศีกรกฎยังไงดี ความสวยของคุณมันดึงดูดเงินเขาได้ดีมากๆเลย หรือความบริหารเสน่ห์ของคุณมันทำให้เขาอยากจะลอง อยากจะลอง ถ้าคุณมองว่า มีใครบางคนนะคะ แบบไม่ได้รักคุณจริงหรอกก็แค่แบบต้องการด้าน sigma ร่างกาย skinship 18 บวก บอกเลยค่ะว่ามันมากกว่านั้นค่ะ ทำไมเขาถึงยอมคุณขนาดนี้ ทั้งที่เขาอะเหมือนแบบก็มีทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อม เพราะว่าคุณงามความดี ความจริงใจ ความแบบ เสน่หามนตราของคุณอะมันทำให้เขาแบบไปไหนไม่ได้ หนีไม่พ้น เหมือนเป็นกับดักที่คุณขุดไว้ แล้วถ้าใครสักคนได้ตกหลุมรักคุณ มันจะคอยเตือนสติ จี้จี้จี้เข้ามาในสมองเขาตรงนี้ว่าแบบห้ามนอกใจนะ อย่าเห็นแก่ตัวนะ ต้องดูแลนะ ต้องเปย์นะ และเขาเหล่านั้นก็เหมือนมีแรงขับเคลื่อนแบบตามพลังงานเหมือนมีสิ่งที่แบบอื้ออยู่ในหู ก็ต้องซื่อสัตย์ไม่นอกใจ ต้องเปย์ต้องดูแล คุณมักจะเจอผู้หญิงผู้ชายแบบนี้เสมอ รักใคร ใครมารักคุณก็จะแบบอยาก offer ดูแลเลี้ยงดูปูเสื่อหรือบางทีนะคะ ราศีกรกฎอาจจะไปถูกตาดลใจ คนที่มีลูกมีเมีย มีสามีภรรยาแล้วอยากจะเก็บคุณไว้เป็น safe zone ในความลับ ให้เป็นรักที่สองภรรยาน้อยนะภรรยาน้อยสามีน้อยใดๆก็ว่าไปแต่ตัวตนของคุณอะเป็นระดับ The Empress อะคุณต้องเลือก sense ของคุณมันจะบอกว่าใครต้องดี support offer ดูแลเราได้เท่านั้นถึงจะได้อยู่ในชีวิตคุณนะคะ นั่นหมายความว่าเดือนนี้ถ้าอะไรที่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะเหวี่ยงดึงออกไป โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้ว ส่วนคนที่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะ จักรวาลก็จะประเคนนะคะ ดันเขาให้เข้ามา support offer คุณนั่นเอง เลิศมากราศีกรกฎนะคะ ดวงคุณเนี่ยก็ใหญ่ไม่แพ้ราศีพิจิกอะความเป็นธาตุน้ำแล้วความเป็นกรกฎอะใครที่เข้าใกล้กรกฎได้นะ ราศีกรกฎจะมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร ต่อให้คุณลึกลับไม่มีเพื่อน introvert อินดี้โดดเดี่ยวสันโดษนะ แต่เวลาใครได้อยู่ใกล้ๆคุณอยู่กับคุณมันจะเป็นความสนุก ความยิ้มความละมุนเหมือนแบบมีคุณแต่ว่าเหมือนมีเพื่อนหลายๆคนน่ะ คุณเก่ง คุณเข้าใจ คุณร่าเริง คุณอารมณ์ดี บางทีคุณก็เป็นแม่ศรีเรือน บางทีคุณก็ดูแบบว่าสนุกสนาน fierce fierce ความ fierce ของคุณน่ะ มันตกหลุมรักแบบไม่ไหวนะคะ จากบุคคลเหล่านั้นเขาเลยจะต้องไปพยายามที่จะแบบเคลียร์พลังงานเพื่อให้ได้อยู่ในชีวิตคุณนั่นเอง เดือนนี้คุณจะถูกประเคนความเปย์ offer support จากคนใหม่ๆด้วย เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ เป็นระดับ king มอบเงินนะคะ ความรัก ดอกไม้ ช็อกโกแลต ของขวัญ หรือบางคนอาจจะแบบรักคุณมากถึงขั้นแบบให้บ้านให้รถ ให้แบบ commitment ไปเลย ส่วนคนที่ไม่ใช่ ก็อยู่ที่คุณจะเชือดเลยว่าคุณจะเชือดนิ่มๆ หรือว่าเชือดแบบแข็งๆนะคะ นี่คือความรักในเดือนตุลาคมของราศีกรกฎ สวยเลือกได้ เลือกคนที่ใช่เท่านั้น อะไรที่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหยุมหัวดึงกระชากออกไปจากชีวิตคุณเองนะคะ ไปต่อค่ะ ดูสิ9ถ้วย ไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของคุณนะ ราศีกรกฎไพ่ถ้วยเป็นไพ่ของชาวธาตุน้ำ กรกฎก็เป็นหนึ่งในธาตุน้ำเนาะ พลังงานสวยเก่ง strong ดูดี ดูแบบมีอิสระอยู่ได้ด้วยตัวเอง Don't worry be happy หน้าที่การงานการเงินของคุณอาจจะปังมากๆด้วยในเดือนนี้ พลังงานของคุณนั้นส่งบุญให้ตัวคุณเองนะคะ ได้โยกย้าย ได้ย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่ ได้เลื่อนขั้น ได้เงิน ได้ทรัพย์สิน หรือได้ความรักความเสน่หา support เป็นของขวัญมีค่าจากคนที่มาชอบมาปลื้มคุณ เขาเหล่านั้นมองเห็นออร่า บารมี ความสง่างาม ความอินดี้ introvert ของคุณ เขาเหล่านั้นเลยรู้สึกอยากจะเป็นส่วนหนึ่งใน การใช้ชีวิตของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงหวงพื้นที่ส่วนตัว แต่เขาเหล่านั้นก็จะพยายามที่จะแหวกว่าย ฟันฝ่าทลายกำแพงเข้ามาใน safe zone พื้นที่ส่วนตัวของคุณให้ได้ จะมีคนรวยใจดี support offer ทลายกำแพง ให้คุณเปิดใจ ให้คุณเปิดโอกาส เปิดบ้าน เปิดห้อง เปิดประตูให้เขาได้เข้าไปอยู่กับคุณแบบมี moment โรแมนติก so sweet ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดูสิ เสียงฝนเป็นพยานว่าราศีกรกฎอ่ะ จะไม่เหงาแล้ว ไม่อินดี้ ไม่โดดเดี่ยวแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเหงาคืออะไร คุณอาจจะแบบเก่งงาน เก่ง passion เก่งกับการอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว แต่ว่าหลังจากนี้อาจจะมีใครบางคนเนี่ยจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตของคุณอย่างอยู่กับคุณ ขนเสื้อผ้ามาค้างกับเช้ากับอีกวันหนึ่งนะคะ ช่วงหยุดยาวอาจจะแบบว่ามานัวเนียคอเคลียหรือมี moment ออดอ้อนคุณก็ว่าไป เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการมี passion ด้านร่างกายหลายๆสิ่งเลย หมายความว่า บางคนอาจจะมี passion ด้าน การ skinship ได้อยู่ใกล้คนที่รักหรือคนที่เสน่หาคุณ แล้วก็ ตอบแทนด้วยการ pay offer มอบความสุข มอบสิ่งของให้กับคุณ รวมถึงเงินตราด้วยนะคะ บางคนอาจจะได้ทั้งเงินตราบารมีและ commitment จากใครบางคนที่ฐานะการเงินการงานมั่งคั่ง คุณอาจจะดีลกับเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอสังหา ผู้รับเหมานะคะ creator นักออกแบบ วิศวกรสถาปนิก หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เทรดนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่า หาเงินเก่งทางแพลตฟอร์มออนไลน์ เขาเหล่านั้นเลยรู้สึกว่า เงินน่ะหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่คนแบบคุณน่ะหายังไงพลิกแผ่นดินหาก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นกรกฎคนเดียวเท่านั้นที่เขาจะ ยอมให้คุณแบบหยุมหัวเขานะคะ เดือนนี้คุณจะงอนกี่ครั้งเขาก็จะง้อไปเลย คูณไปเลย งอน10ครั้งง้อ20ครั้ง คุณแบบเงียบใส่เขา เขาก็จะแบบมากดกิ่งและเคาะประตูและโทรหาทักหามาหาแล้วนะคะ นี่คือปาฏิหาริย์รักในเดือนตุลาคมของคุณ คนที่มีผลกับคุณอาจจะเกิดราศีกันนะคะ พฤษภกันมังกร ลมเมถุนตุลกุมได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีกรกฎราศีเมษราศีสิงห์ได้นะคะ อังคารเสาร์พุธอาทิตย์นะคะ ขออีกหนึ่งใบ ความรักราศีกรกฎ คุณจะได้เดินทางโยกย้ายนะคะ คุณจะได้ใช้ร่างออร่าฟ้าประทานของคุณ เดี๋ยวนี้คุณอาจจะผอมลงสวยขึ้นขาวขึ้นเป๊ะ อึ๋มสยิมกึ๋ยขึ้น คุณอาจจะได้ย้ายตำแหน่งย้ายงานย้ายที่อยู่ ทุกสิ่งอย่างทุกๆก้าวที่คุณเดิน มันจะปูทางด้วยความสุข ปูทางด้วยความหมั่นไส้ริษยาจากสังคมรอบข้าง สังคมรอบข้างคุณอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมเดือนนี้กรกฎฮอตจังเลยอ่ะ ใครก็อยากจะจีบ ใครก็อยากจะเข้าหาประเคนนู่นนี่นั่นให้ ก็ไม่รู้สินะ ถึงเวลาออร่าเปิดอ่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ กรกฎก็แบบไม่รู้สิ ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย ทุกคนจะมองว่าคุณสวยขึ้นดูดีดูโอ้โหออร่ามากๆเลย ออร่าคือเก่งเรื่องงาน ดูแลตัวเองดีดูแพง ดูแบบ เลือกอะไรก็มี taste มีรสนิยมไปหมดเลยนะคะ นี่คือเรื่องราวของชาวกรกฎที่จะเกิดขึ้นในเดือน ตุลาคมนี้ 1-31 ตุลาใช้ออร่ามหาเสน่ห์ของคุณดึงดูดความรักเงินตราบารมีการงานและได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่ใหม่ บางคนอาจจะได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดไกลๆ คุณน่ะเป็นคนที่แบบความกรกฎอ่ะเป็นคนที่ชอบเที่ยวอยู่แล้วแหละนะคะ การทำงานคือการเที่ยว และคุณก็จะได้ option แบบนั้นเข้ามาตลอดเดือนตุลาคมเลยนะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณในความรัก 1-31 ของชาวราศีกรกฎ happy มีความสุขนะคะ ทำให้แล้วนะคะ เลิศมากแม่ โอเค bye bye ค่ะ